สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พิไพอีกครั้งครับ กับการสร้างสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ครับ หลายคนบอกว่าการสร้างสื่อนั้นเป็นเรื่องยากมากครับ มีหลักการในการสร้างสื่อยังไงบ้างนะครับ วันนี้อาจารย์พิไพจะพาพวกเราลองเรียนรู้และทำตามดูครับ หลายคนครับเป็นคนบ้าอุปกรณ์ครับ ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับอาจารย์พิไพคำถามนะครับ ต้องมีกล้องราคาเท่าไหร่ กล้องต้องเป็นแบบไหน อาจารย์พิไพบอกเลยครับว่ากล้องมือถือที่เรามีอยู่นี่นะครับ สามารถสร้างสื่อสร้างคอนเทนต์ได้ดีทีเดียวครับ จากนั้นครับต้องมีความรู้เรื่องอะไรอีกล่ะพี่ไพความรู้เรื่องไอทีจำเป็นไหม ความรู้เรื่องการตัดต่อต้องมีมากแค่ไหน บอกเลยครับ วันนี้การตัดต่อวิดีโอ การสร้างคอนเทนต์ในมือถือ ก็มีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายครับ ที่ให้เราสามารถที่จะเลือกใช้ตามความถนัดตามความต้องการของผู้ใช้ได้ครับ แล้วเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วใครจะมาดูให้เราหรอครับ บอกเลยครับ มีเยอะแยะมากมาย แต่ขออย่างเดียวครับว่าคอนเทนต์หรือว่าสื่อนั้นต้องเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ และต้องทันต่อเหตุการณ์ ติดตามพี่ไพนะครับ เดี๋ยวพาทำครับ ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ